สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ พรพาทุกคนมาเดินเล่นกันค่ะ เช้าๆเราก็จะไปเดินเล่นไปออกกำลังกายกันนะคะ วันนี้อากาศสดชื่นมาก หลังฝนหยุดไปเมื่อเช้า ฝนหยุดปั๊บแสงมาทันทีเลยอะเนี่ยยังมีน้ำขังอยู่เลย แสงมาไวมาก วันนี้จะกี่ฤดูไม่รู้ช่วงนี้วันเดียวหลายฤดูมาก มีทั้งหนาว มีทั้งร้อน มีทั้งฝน มีหมดครบในวันเดียว แล้วแต่ว่าช่วงไหนเนาะ เวลาร้อนก็ร้อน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  เวลาหนาวก็หนาวหนาว อุ๊ยกระรอก วันนี้นี่ด้วย ช่วงเช้ามืดมีหนาวนิดนึง ดูกระรอกสนจริง พอได้เห็นแสงอาทิตย์สดชื่น ช่วงนี้ไม่ค่อยได้เห็นแสง ขาดแสง ชีวิตขาดแสง เดินไปบ่นไปเฮ้ยไม่ใช่บ่นขอโทษ พูดไป <laughs> ฮ่าเดินไปพูดไป เขาว่าเราเบี้ยวหรือเปล่า บอกสาวนี้เพี้ยนละเดินคุยคนเดียวก็ได้ มีคนมองเหมือนเราเพี้ยนจริงๆแหละเราเดินคุยคนเดียว เพื่อเสริมสุขภาพให้กับตัวเอง เพราะตอนนี้เป็นภูมิแพ้เนาะ ต้องขยันออกกำลังกายนิดนึงเพื่อให้ร่างกายมันสดชื่นได้สร้างภูมิคุ้มกันให้กับตัวเองน้ำยังเต็มสระอยู่เลย นึกว่าน้ำจะลดมั่ง โอ้โหดูสิวันก่อนขึ้นถึงขอบไอเนี้ยด้านบนเนี้ยน้ำเดินบนสะพานเดินไอ้นั้นไม่ได้เข้าไปไม่ได้ในตัวศาลานี่ดีลงมานิดนึงแต่ก็ยังเต็มอยู่ดีนั่นแหละถือว่ายังเยอะอยู่ ดูน้ำ ว้าว ปลา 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 ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ ลืม เราเดิน นึกว่าเดินคนเดียว เดินลิ้วลิ้วลิ้ว นึกขึ้นได้ แมลงปอ พอมีแสงแมลงปอก็จะออกมาเนาะ เขาจะขยายพันธุ์ เดินกันต่อค่ะ เช้าๆ ยืดเส้นยืดสายออกกำลังกายกันค่ะ ฟังเสียงนกเสียงกาเช้าๆ นกก็เริ่มออกหากิน นี่ ดอกอันนี้ร่วงเต็มเลย หลังบ้านพรก็ร่วงเต็มเลยอะ นี่เห็นไหม เขาเรียกขี้กาเนาะ นครสวรรค์จะเรียกขี้กาหรือว่าเพกา เวียนหัวไหมเอ่ย พรก็พาฟุบฟับฟุบฟับ นี่เห็นไหม เต็มไปหมดเลยอะ ร่วง ทานกับน้ำพริกอร่อยเด้อ ขอบอก เนี่ย แต่นี่มันร่วงเนาะ ถ้าเราอยากจะกินจริงๆ เราต้องเก็บสดๆ จากที่ต้น ของพรเนี่ยต้นมันไม่สูงมาก เก็บง่าย เดินต่อ เดินต่อ อย่าเวียนหัวเด้อ บางทีพรก็ลืมเดินเร็วไปนิดนึง ด้วยความเคยชินเวลาเดินออกกำลังกายจะเดินเร็ว ลืมไปว่าถ่ายคลิปไปด้วย พอนึกได้เราก็ลดความเร็วลงนิดนึง เอ๊ะ ทำไมกล้องมันงอกแงกงอกแงกยังไงก็ไม่รู้ เหมือนไม่แน่น เออ ล็อกให้มันแน่นๆ หน่อย หายใจเต็มปอดสดชื่น ที่นี่ต้นไม้เยอะ เหมาะแก่การมาเดินเล่น มาออกกำลังกาย มายืดเส้นยืดสาย บรรยากาศมันได้อะ จริงๆเดินอยู่ รอบๆบ้านก็ได้เนาะ มะนาวโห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 หิ้ว แต่ว่าอยากมาเดินตรงนี้มากกว่าบรรยากาศมันรู้สึกว่ามันชวนเดินมากกว่าน่าเดินมากกว่า โอ้ยรกอีกแล้วเพิ่งตัดไปไม่กี่วัน ไวจริงๆหน้าฝนเนี่ย เต็มไปหมดเลยอะ หญ้าขึ้นจนจะคลุมถนนอยู่แล้ว ไม่เกิน7 วันหลังจากตัด ก็จะ พวก หญ้าเหล่านี้ก็จะขึ้นมาใหม่อีก เห็นไม้ไผ่แล้วอยากกินแกงอะไรนะเขาเรียก แกงลาวอะ แกงเปอะนั่นแหละ ช่วงนี้ไม่มีขายย่านาง น้ำท่วมแม่ค้าบอกว่าไม่มี โอ้ดีเว้ยมีเก้าอี้นั่งด้วย ก็ท่าแฮะ นี่เห็นไหม มีเก้าอี้ให้นั่งด้วย มีบ่หน่อไม้ บ่มี บ่มีบ่มี นั่นสารพัดนกเลยเสียงลั่นเลยเพราะว่าตรงเนี้ยจะเป็นต้นไทรใหญ่เนาะ 2-3 ต้นอะ โค้งเข้าหากันลูกไม้มันก็จะเยอะจะเป็นแหล่งรวมของนกของกระรอกนู่นนะกระรอก ต้องแต่งอยู่ข้างบนนั่นแน่ เต็มไปหมด เขามาหากินผลไม้ โอ้โหมะละกอต้นนั้นดกมาก ดูดิ ดูดินั่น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  วันก่อนพอเดินยังไม่ติดลูกเลยวันนี้ลูกเต็มแล้วดูดิ ลูกใหญ่ด้วยอ่ะ เจ้าของลุงแกห่อไว้ ไม่ห่อไม่ได้ปลูกที่อย่างเงี้ยหมด มีคนหวังดีช่วยเก็บ นี่คือ กล้วยหักมุก เครือเบิ่มเลย ได้เครือนี้ก็ไปเครือเดียวอิ่มพี่น้อง